และท่านผู้ชมคะเดี๋ยวสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้หลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยว่าดวงของเราจะเป็นยังไงไปไหว้อะไรแล้วดีไปติดตามได้ค่ะกับอาจารย์คฑาค่ะ
อืม
สวัสดีครับ ดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์วันไหนดวงปัง วันไหนต้องระวัง ต้องมาฟังกันนะครับ คุณที่เกิดวันจันทร์ได้อิทธิพลของไพ่ The Emperor เฮงยืนหนึ่งในเรื่องของงานด้านการขายการต่างประเทศการติดต่อสื่อสารครับ ช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนมีโชคกลางเดือนถึงปลายเดือน ยังมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของการเดินทางธุรกิจต่างประเทศธุรกิจส่งออกครับ คุณที่เกิดในวันอังคารได้อิทธิพลของไพ่เจ้าชายถ้วย บริวารนำโชคดีมาให้ครับ แล้วยังมีเกณฑ์โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภอีกด้วยครับ ต้นเดือนถึงกลางเดือน ทีมงานดีทีมเวิร์กเด่นครับ กลางเดือนถึงปลายเดือนยังมีโชคจากเพศตรงข้ามด้วยครับ คุณที่เกิดในวันพุธครับ ได้อิทธิพลของไพ่เจ้าหญิงคฑาช่วงนี้งานจะเยอะมีแรงกดดันแบบสุดๆครับ แต่เฮงยืนหนึ่งในเรื่องของงานประจำมีผู้ใหญ่ส่งเสริม บริวารสนับสนุน มีเกณฑ์เลื่อนตำแหน่ง เดินหน้าลุยคุยกับนายได้เลยนะครับ มีเกณฑ์ขยับขยายมีความก้าวหน้ารออยู่ เจ้านายพร้อมสนับสนุนครับ กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ยังโดดเด่นในเรื่องของความรักและก็เรื่องของเสน่ห์สำหรับคนที่โสดอีกด้วยครับคุณที่เกิดในวันพฤหัสบดี โดดเด่นสุดๆในเรื่องของงานด้านบันเทิง ธุรกิจด้านสื่อสาร งานด้านการขายการตลาดคำพูด พูดอะไรหยิบจับอะไรช่วงนี้เป็นเงินเป็นทองครับ ถือว่าโดดเด่นเป็นพิเศษครับ ต้นเดือนถึงกลางเดือนมีโชคจากผู้หญิงขาวเจ้าเนื้อกลางเดือนถึงปลายเดือนระวังเล็กๆเกี่ยวกับเอกสารสัญญาคดีความ ต้องดูให้รอบคอบนะครับ คุณที่เกิดในวันศุกร์เฮงยืนหนึ่งประจำเดือนกุมภาพันธ์ครับ ต้องปรบมือให้เขาหน่อยครับ เพราะโดดเด่นทั้งในเรื่องการงาน โดดเด่นทั้งในเรื่องช่องทางธุรกิจใหม่ๆ และยังโดดเด่นในเรื่องของการเงินและโชคลาภอีกด้วยครับ ต้นเดือนถึงกลางเดือน การงานโดดเด่นเป็นพิเศษ ผู้ใหญ่ส่งเสริม กลางเดือนถึงปลายเดือน มีโชค และยังมีช่องทางธุรกิจ โดยเฉพาะงานด้านต่างประเทศ การติดต่อสื่อสารธุรกิจบริการของสวยงาม บิวตี้บล็อกเกอร์ งานด้านเครื่องประดับเครื่องสำอางธุรกิจเสื้อผ้า เฮงยืนหนึ่งครับ เรียกว่ารับทรัพย์กันแบบจุกๆไปเลยครับ คุณที่เกิดวันเสาร์เดือนกุมภาพันธ์นี้ ได้อิทธิพลของไพ่สิบดาบต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุเสียเงินซ่อมรถยานพาหนะต่างๆตั้งแต่ต้นเดือนถึงกลางเดือนครับแต่ในช่วงนี้กลับโดดเด่นในเรื่องของการลงทุนได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าสุดๆครับกลางเดือนถึงปลายเดือนยังมีข่าวดีจากทางไกลรวมไปถึงการสอบการแข่งขันมีเกณฑ์สำเร็จจากความสามารถของตัวเองและวันสุดท้ายวันอาทิตย์ครับคุณที่เกิดในวันอาทิตย์ได้อิทธิพลของไพ่สามคทามีเกณฑ์ตัดสินใจใหม่ๆในเรื่องของการทำงาน มีเกณฑ์เริ่มต้นใหม่ๆในเรื่องการเงินครับต้นเดือนถึงกลางเดือนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษบริวารอาจจะทำให้เสียหายผิดพลาดเรื่องเอกสารสัญญาได้กลางเดือนถึงปลายเดือนดวงชะตาฟ้าเปิดมีโอกาสใหม่ๆทั้งในเรื่องการงานและในเรื่องของธุรกิจแถมครอบครัวยังเป็นกำลังใจให้และ support สนับสนุนอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใช้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขตลอดปีมังกรนะครับ
ขอบคุณอาจารย์คฑานะครับ สรุปว่าวันที่เฮงยืนหนึ่งคือ
ค่ะ วันศุกร์
โอ้โห เราสองคนเนี่ยวันศุกร์
อ่าใช่ไหมเป็นวันดีของเราสองคนนะ
โอ้ เออการเงินการลงทุนอะไรนี่ใช่เลยนะ
ใช่ไหมคะคุณเป้เมื่อกี้เห็นบอกจะต้องไปซื้อหุ้นใช่ไหม
เออ เออกำลังคุยอยู่เลยบอกว่า
อืม
เอ้ย ทองเนี่ยกำลังนิวไฮอยู่เลย สามหมื่นห้า
คุณเป้เตรียมเลยใช่ไหมคะ
เออ ขายไปหมดแล้วก่อนหน้านั้น
เอาเหรอ
<laughs> เซ็งเลยนะ